เมื่อวานนี้มีการรายงานนะครับว่าผู้ที่ใช้แอปมือถือต่างๆ มากมาย แล้วก็มีการใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยมีการชำระเงินนะครับแล้วก็ถูกตัดเงินไปโดยไม่รู้ตัวปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับทางสมาคมธนาคารไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการออกประกาศชี้แจงเป็น statement ดังที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับตรวจสอบไปแล้วในเบื้องต้นไม่ได้เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลจากธนาคารครับแต่เป็นรายการที่เกิดจากการทำธุรกรรมชำระค่าสินค้าบริการ กับบรรดาร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แอปดูดเงินตามที่ปรากฏดังข่าวนะครับตอนนี้ก็ให้ธนาคารเจ้าของบัตรระงับการใช้บัตรของลูกค้าที่มีรายการผิดปกติ แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบร้านค้าที่มีธุรกรรมผิดปกตินะครับลูกค้าเองสามารถตรวจสอบความผิดปกติได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถติดต่อ call center ของธนาคารต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาเร่งคืนเงินให้กับลูกค้าที่ได้รับความเสียหายต่อไปครับ
พวกนี้นี่นะคะมันเป็นลักษณะคล้ายๆแฮกเกอร์จากต่างประเทศนะแล้วก็พยายามที่จะสร้างบัญชีในการซื้อขายออนไลน์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใช้ตัวบัญชีที่เราหาได้หรือว่าเครดิตเนี่ยนะคะเดบิตต่างๆที่หาได้เป็นตัวที่ไปดึงเงินแล้วก็เหมือนกับสมมุติให้เข้าไปอีกบ้านร้านค้านั้นนะคะปรากฏว่าเราไม่ได้ใช้จริงท่านไม่ต้องตกใจนะคะโทรติดต่อไปที่ธนาคารสามารถที่จะกอบกู้ทุกอย่างกลับคืนมาได้แล้วค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ